นี่ นี่ อร่อยนะปลาเนี้ยจะเล่นกระดีกระดีเด็กนะนี่ทุกคนนี่กระดีครับผม กระดีตัวนี้เลย นั่นไงทุกคนโดนละ นี่ทุกคนแล้วนะสายวิ่งนะทุกคนนี่ดูดูสายสายดูสาย ไปละไปละวิ่งละ สาย สายวิ่งทุกคนโดนเรียบร้อย เอ้าโดน โดน โดน โดนโดนโดนเห็นไหม โดนครับหมา นี่ใส่ตัวสวยเลยเกาะกระโหลกมาเลย ไป let's go โอเคก่อนเช็คเช็ค เช็คดู เตรียมอะไรไว้เอาตังไปร้อยเดียว สิบปะนั่งแล้วถ้าทอดเงิน ไปทุกคนลุย นะเห็นปลาจิบละ ครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BASFISHING ครับผม คลิปนี้เราจะมาตกปลาอีกเช่นเคยครับวันนี้อุปกรณ์เซตมาสองเซตนะครับผมวันนี้เราจะเล่น งาน ใต้น้ำนะทุกคน เดี๋ยวขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับผม เซตที่ใช้วันนี้จะเป็นเซต spinning ครับ นี่คันเบ็ดก็จะเป็น แบรนด์ Emory นะครับผม Emory Limited Pro Carbon นะคันนี้ weight สิบ ยี่สิบ นะครับผม ไปใช้ตกงาน spinning นะครับผม รอกก็จะเป็น Daiwa Revros นะครับผม อี เอ็กซ์ แอล ที เบอร์ สองพันห้าร้อย ครับผม แขนจับก็จะเป็นนี่เลย แขนทรงนี้เท่ๆเลยคู่ สาย พี อี สอง ครับ สาย main พี อี สอง สาย สายหลัก พี อี สอง นะ สาย shock lead นี่ สี่สิบ ปอนด์นะครับผม ฟลูโรคาร์บอน ไปเซตที่สองนะ อุปกรณ์เซตที่สองเลยครับผม เซตงานผิวน้ำครับ เหมือนเดิมเลย คันโปรดผมเลยคันนี้ เด็ดมาก นี่ TaTula เอส วี ที ดับเบิลยู นะ รอบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ นี่ครับผม คันเบ็ดก็คันเทพเลยคันนี้ Blazon นะ นี่ Blazon แปดขีด สิบหก นะครับผม งัดปลาช่อนนี่ปึงปึงเส้นนี่สุดยอดเลยเส้นเนี่ยผม ชอบมากเลย ถูกใจมากเลยเส้นนี้ ก็เล่นกระดี่กระดี่เหล็กนะเนี่ยทุกคน นี่กระดี่ครับผม กระดี่ตัวนี้เลย เห็นสมมตินี้เป็น ผิวน้ำนะมันไปเล่นใต้น้ำมันก็จะอยู่ประมาณนี้เลย นะ มาลองลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวไหม กอมาตามผิวน้ำนี้เลย ใต้ผิวน้ำเดียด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 มา เจอถ้ามีตัวเนี่ยโดนแน่เอาเนี้ย ไปเพื่อไม่เสียเวลารับชมกันครับผมลุยว่าจะมีตัวมีแต้มไหมไป let's go ไปลุยเลยทุกคนเสียเวลานานละ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นกระดี่นะครับผมกระดี่เหล็ก เสียเวลา เซตเบรกเบรกไม่ต้องแน่นมาก ไปเลย โอ้ตามพื้นมาเลย ลุ้นกันว่าจะมีตัวไหม หมายสวยนะทุกคน เปลี่ยนแนวเล่นบ้าง เล่นแนวเดิมๆเบื่อ นะคนดูเขาเบื่อ <laughs> นี่ผมก็ดี นะวันนี้จะให้โชคไหม ลองดิ ลองดิแม่งแบบฟก นั่นไงคนโดนละ โดนแล้วอยู่นะอยู่นะอยู่นะ โดนแล้วผม มาแล้วแต้มแรกของเรา มาแล้วคนปลาอะไรนะ มาแล้ว อ้าว มาแล้วแต้มแรกครับ โอ้ยปลานางนี่ปลาที่เราตามหาวันนี้ มาแล้วครับผม ใส่ดีเลย นี่ทุกคนมาแล้วแต้มแรกครับ ปลานางสวยๆเลยตัวนี้ แม่ คนมันจะหมานนะนะ ทำไมก็หมานครับวันนี้ นี่แหละปลาที่ผมตามหาวันนี้ ปลานางเลยสวยๆนะครับนี่กินเป็นกระดี่นะคืออุ้ยนี่เข้ากระโหลกเลยทุกคนนี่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  เป็นไง โอเคหวานเจี๊ยบนะ ปลาตัวแรกของเรา มาเร็วมากไม่ถึง สิบนาทีตกมาสักพักสิบนาทีตกมาสิบนาทีนะ มาละนี่ไงแต้มแรกของเรา นี่ นี่ อร่อยนะปลาเนี่ยทอดกรอบๆมีเรามีเมนูด้วยเดี๋ยวตกได้เดี๋ยวเราตกได้เราทำเมนูด้วยนะตัวนี้นะนี่ครับผม เป็นไง กับกะดี่เหล็กสิบกรัมนะ สวยไปลุยกันต่อทุกคน เดี๋ยวผมจะย้ายเข้าไปข้างในนะผม ย้ายไปตรงนู้นเพื่อเห็นปลาจิบ โชคดีนะทุกคน โชคดีได้ปลาใหญ่ <laughs> ลุยกันเถอะตกปลากันเถอะ ลองเล่นงานผิวน้ำดูดิ น้ำลงเยอะมากทุกคน อุ้ย ตรงนี้น่ามีปลาช่อนนอนทุกคน ลองด้วยกันตีขึ้นบกนะ ค่อยๆลากลงน้ำ ดูซิมีไหม น้ำลงเยอะมาก เรียบร้อย ไปแล้วนะสายวิ่งนะทุกคนนี่ดูดูสายสายดูสาย ไปละไปละวิ่งละ อยู่ไหมอยู่ไหม ยังอยู่สาย สายวิ่ง สายวิ่งทุกคนโดนเรียบร้อยมามาแล้วครับไอช่อนนะ ใช่ไหม อ๋อช่อนช่อน โอ้ยใช้ดีใช้ดี ดีใช้ดี ใช้ดีใช้ดี ใช้ดีใช้ดีอุ้ยหลุด โอ้โห หลุดเลยทุกคน แม่น่าเสียดาย เราจะได้ช่อนอีกตัวละ ใช้ดีเลยเมื่อกี้ผมไม่กล้ายกนะกลัวมันหลุดกลัวมันไม่อยู่นะทุกคน ไปเลย <laughs> อ่ะถือว่าทำบุญ ถือว่าทำบุญถือว่าทำบุญ เรียบร้อยเลยไอช่อนตัวแรกของเรา <laughs> จะยกไปยังไงอยู่อ๋อเสียดายอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับหาใหม่ได้ครับปลา ตกสนุก โดน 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 โดนทุกคน มาแล้ว แต้มที่สองแต้มที่สองโอ้ยมาแล้ว วู้ฮู้ มาละแต้มที่สองมาแล้วครับ นี่มาละ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆ <laughs> มัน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 นะครับมันมัน นี่ใส่สวยๆเลยเกาะกะโหลกมาเลย ระวังเงี้ยงนะปลานี่มันมีเงี้ยงนะทุกคน หลุดยาก อ่ะ ไป มันมันมัน โอเคครับผม หมดเวลาแล้วครับ ผลประกอบการวันนี้ก็สองแต้มนะทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้หมดเวลาละเที่ยงละ ต้องกลับไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวแฟนด่า <laughs> ก็สนุกมากครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทำคลิปต่อๆไปเลยนะครับผมส่วนวันนี้ก็หมดเวลาแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายสวัสดีครับ